สวัสดีครับผมพบกับห้างปืนมิตรภาพอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มานำเสนอปืน รูปแบบ ใหม่หน้าตาแบบใหม่นะครับ เป็นลักษณะที่มีลายกระสุนอยู่บนปืนนะครับ ชื่อรุ่นว่า Classic BUL CESAR ปืนรุ่นนี้นะครับใช้ลงใน division ของคลาสสิกในการแข่งระบบ ไอ พี เอส ซี นะครับ ซึ่งปืน BUL รุ่นนี้นะครับทำออกมาได้โฉบเฉี่ยว เพราะปกติแล้วใน division คลาสสิกเนี่ยจะใช้ปืน ทรง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ทรง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยก็คือจะเป็นทรงลักษณะแบบปืนที่เราเห็นทั่วไปโค้หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ปืนรุ่นนี้ถูกดีไซน์ออกมาให้มีลายกระสุนปืนอยู่บนสไลด์นะครับทำให้เวลาสไลด์ปืนเนี่ยจะไม่ลื่นแล้วยังเป็นข้อดีของการที่ไม่ต้องไปหาอะไรมาแปะเพิ่มที่ทำให้รู้สึก สไลด์ปืนเนี่ย มีรอยมีอะไรอย่างนี้นะครับทำให้ปืนเนี่ยลักษณะปืนเนี่ยถูกปรับเปลี่ยนไปมีรูปทรงที่โฉบเฉี่ยวและก็สวยงามเพิ่มขึ้นนะครับ ปืนรุ่นนี้ชื่อปืนคลาสสิก BUL CESAR นะครับได้นามสกุลจากแชมป์ปืนยุโรป division คลาสสิกก็คือซีซ่านะครับลำกล้องเนี่ยยาว ห้าจุดสองห้า นิ้ว น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด กรัม ลำนี้ให้มาเลยนะครับเป็นลำ Bull Barrel ชุบทองไทเทเนียมจากโรงงานไม่ต้องไปทำเพิ่มนะครับ ขนาดปืนอยู่ที่ เก้า มอมอนะครับ น้ำหนักไกปืนที่มาจากโรงงานเลยเนี่ยอยู่ที่ สอง ปอนด์ safe ก็ให้ safe ใหญ่มาเลยนะครับเป็น Double Alpha ปลดแม็กเนี่ยก็ไม่ต้องไปซื้อใส่เพิ่มให้ปลดแม็กใหญ่มาเลยนะครับเสียบหยิบจับแม็กได้เลยแถมเมื่อซื้อจากร้านปืนมิตรภาพแล้วยังได้แม็กถึงสามตัวนะครับผมส่วนที่พิเศษเนี่ยที่มีข้อดีของของปืนรุ่นนี้เลยเท่าที่ทางเราได้สัมผัสและได้เรียนรู้จากปืนรุ่นนี้คือหนึ่งเลยสวยสองคือหา ปืนที่ซื้อมาแล้วลงแข่งได้เลยในสนามพร้อมกับน้ำหนักที่อยู่ในเกณฑ์ที่กำลังเหมาะมือราคาที่จับต้องได้สมเหตุสมผลมากแบบนี้โดยไม่ต้องไปต้องไปแต่งเพิ่มหรือซื้อแม็กเพิ่มซื้อบ่อแม็กแต่งเพิ่มหรือซื้อไกเพิ่มนะครับทุกอย่างบูให้มาหมดแล้วนะครับด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนะครับสนใจติดต่อร้านปืนมิตรภาพได้เลยนะครับผม วังบุรพาครับที่นี่ที่เดียว ขอบคุณครับ